สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้ตัวเจ้าของเบอร์ VIP คดีแตงโมแล้ว รู้ตัวเจ้าของเบอร์ VIP คดีแตงโมแล้ว เป็นเบอร์ไฮโซปอกับใคร ก่อนหน้านี้นายสันทนะประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับการสันติบาลนำเอกสารแฟ้มใหญ่มายื่นให้กับพันตำรวจตรีอุเทน หงส์ทอง สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เจ้าของคดีแตงโม เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ2เบอร์ ซึ่งเป็นเบอร์ VIP ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคนที่เปิดโรงแรมรอแตงโมในคืนวันที่เกิดเหตุ โดยเบอร์ 1 ลงท้ายด้วย 4444 และอีกเบอร์ลงท้ายด้วย 6666 จึงอยากขอตำรวจตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ทั้ง2เบอร์ว่ามีการติดต่อกับ 5 คนบนเรือช่วงระหว่างอยู่บนเรือรวมถึงก่อนและหลังลงเรือหรือไม่ ตนเองเชื่อว่าหากตำรวจตรวจสอบเบอร์ดังกล่าวจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกับกุนซือและคนอื่นๆล่าสุดแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานเบอร์โทรศัพท์หมายเลขที่ลงท้ายด้วย 4444 กับ 6666 ที่นายสันทนะนำมายื่นให้ตรวจสอบนั้นเบอร์หมายเลข 6666 เป็นเบอร์ของนายตนุพัฒน์หรือปอ ส่วนหมายเลขมือถือที่ลงท้ายด้วย 4444 เป็นเบอร์มือถือของพนักงานบริษัทของนายตนุพัฒน์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีได้ยึดโทรศัพท์มือถือทั้ง 5 คนบนเรือสปีดโบ๊ทหลังเกิดเหตุไปตรวจสอบการติดต่อทั้งหมดแล้ว ดังนั้นเบอร์โทรหรือการติดต่อทางโทรศัพท์มือถือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมอยู่ในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยออกมาทำให้นายสันทนะเข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตรวจสอบหมายเลขขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ